นิดนึงหลังจากคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์สดนะนะนะจ๊ะจ๊ะ สวัสดีทุกคลิปนะคะสวัสดีบางคลิปแม่อาจจะไม่ได้สวัสดีแม่ต้องขออภัยด้วย นะคะมันก็ แม่จะมาพูดเรื่อง แม่ของ อีแคมปินเนาะ ตอนแรกแม่ก็คิดว่าแม่มันก็เป็นคนดีนะทำไมมันเป็นคนแบบนี้ทำไมมันเป็นคนทะเยอทะยานทำไมมันเป็นคนแบบเป็นเหมือนอิจฉาริษยาน่ะ แม่มันก็เป็นคนดีไปไปมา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 ไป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 มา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 ไปไปโอ้ โอ้ เขาเรียกอะไรวะ ดูคน ให้ดูนาง เอ้ยอะไรวะ ซื้อผ้าให้ ซื้ออะไรโอ้ย ซื้อผ้าให้ดูเนื้ออะไรวะ ดูแม่ให้ดูหางอ๋อดู ซื้อปลาให้ดูแล้ว ซื้อปลาให้ดูหาง <laughs> ซื้อปลาให้ดูหาง ดูนางให้ดูแม่เอาจังสิล่ะ <laughs> นะคะก็ไม่แปลกใจแม่มีคำตอบทั้งหมดแหละ แม่ไปฟัง ไปฟังช่วยกันก็แล้วกันนี่แม่วิเคราะห์จากคลิปลูกบ่าวอุ๋ยนะเว้ย ฟังคลิปลูกบ่าวอุ๋ยหน่อย
ให้ได้ยินอีกนะครับ อย่าลืมว่าผมพอที่จะหาข้อมูลได้ อย่าให้ผมได้เอาชื่อมาเปิดเผย รักลูก ดูแลลูก ดูแลดีๆ ดูให้มันร่องมันลอย ดูคนสแกนคนให้ลูกนั่นอัน มาแล้วมาแล้วกราบสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่สาวน้อยเพชร แม่ศิลปินคนหนึ่งทำตัวเป็นเจ้าของวงทำตัวเป็นผู้จัดการวง แล้วทำตัวให้ตัวเองเหนือกว่าคนอื่น นี่คือแม่ของศิลปินนะครับ ไม่ใช่ตัวศิลปิน ศิลปินก็อยู่ในใต้อานัตของคนดูแล แต่แม่ศิลปินผู้ปกครองผู้ดูแลของศิลปินคนคนนี้ พยายามทำตัวให้ตัวเองสูงกว่าคนอื่น เด่นกว่าคนอื่น เพื่อที่จะให้คนอื่นเคารพนับถือตัวเอง นะครับเคารพนับถือตัวเองแบบไหนคือพยายามที่จะจัดสคริปต์ด้วยตัวเอง จัดสคริปต์ด้วยตัวเอง บอกให้ศิลปินคนอื่นร้องเพลงนั้นเพลงนี้แทนคนนั้นคนนี้ได้ นั่นก็คือ เพื่อที่จะ ทำตัวเป็น ผู้จัดการวง หรือเอาง่ายคืออยากเป็นเจ้าของวงก็แล้วแต่
อืม
นะครับเด้อคุณไม่ได้มีสิทธิ์ขนาดนั้น
อืม
เจ้าแค่เป็นแม่ของศิลปินคนหนึ่งแล้วศิลปินคนนั้นก็ไม่ได้เด่นไม่ได้ดังอะไรมากมาย
อ่า ใช่
ถึงต้องทำตัวขนาดนั้น คุณจะไปสั่งคนอื่นให้ทำตามที่ตัวเองชอบไม่ได้
ถูก
เจ้าเป็นแค่แม่ของเด็กน้อยตาดำๆคนหนึ่งอย่าทำตัวเหนือกว่าคนอื่น อยู่มอมอไม่แม่ครับ อยู่ในองค์กรเขาองค์กรเขามีคนดูแลมีคนสนับสนุน มีคนดูแลมีคนจัดสคริปต์เจ้าไม่มีสิทธิ์ที่จะไปบอกให้คนนั้นคนนี้
อืม
ไปร้องเพลงนั้นเพลงนี้ไม่ได้นะครับเด้อเรื่องนี้มันเกิดขึ้นอยู่ที่จังหวัดเลยนะครับเด้อคุณไหม นะครับ งานมินิคอนเสิร์ตอยู่จังหวัดเลยนะครับ
อืม
ผมทำตัวให้คนรักทำตัวให้เด็กรักทำตัวให้เด็กนับถือ เขาสินับถือนะครับ เขายกมือไหว้ยกมือไหว้เขานำเด้อครับเด้อบอแมนทำตัวเปิด คืออีอย่างนี้มันไม่ดีต่อตัวท่านเองและลูกหลานของท่าน
อืม อืม
อย่าทำตัวให้เป็นผู้จัดการวง เจ้าบ่มีสิทธิ์ขนาดนั้นแล้วก็เจ้าไม่เก่งขนาดนั้น
อ่า
ถ้าเกิดอยากเป็น ไปตั้งวงเองส่วนกันไปตั้งวงเอง
อ่า
ไปเลยไม่มีใคร ดึงหลังไว้นะครับ อย่าทำตัวให้ตัวเองเป็นเด่นกว่าคนอื่น เป็นแค่แม่ของศิลปิน แค่คนเดียว คนอื่นเขา อยู่ซื่อๆอยู่มอมอแม่แม่เขาก็ได้สร้างประเด็นสร้างปัญ
อ่านะคะ อันนี้ก็มีหลักฐานในการวิพากษ์วิจารณ์ แม่ก็ไปเอาข้อมูลมา แม่ไม่ได้ แต่แม่ก็พอรู้มาบ้าง แต่แม่ไม่เชื่อ แม่คิดว่าแม่ของ อีแคมปิ้นเป็นคนดี ไอแคมปิ้นมันเป็นคนไม่น่ารัก แต่แม่มันเป็นคนดี <laughs> ถ้าทุกคนติดตามแม่มาตลอดนะ แต่แม่เพิ่งมารู้ว่าแม่ของอีแคมปิ้นนี่เจ้ากี้เจ้าการ จะทำตัวเป็นผู้บริหาร มันก็มีส่วน นะ ลูกเนี่ยมันจะซึมซับมาจากแม่ ความอิจฉาริษยาเนี่ย มันจะซึมซับตั้งแต่อยู่ในท้อง เห็นไหมก็บอกว่าเวลาตั้งท้องต้องอารมณ์ดีๆอย่าเป็นคนขี้หงุดหงิดมันจะส่งผล เพราะว่า สิ่งที่เราทำเราพูดเนี่ยมันจะเข้าไปในสมองของลูก เพราะลูกนอนอยู่ในท้องเรา เขาจะได้ยินคำพูดของเรา มันจะซึมซับเข้าไป ลูกจะดีไม่ดีเนี่ย พ่อแม่ก็มีส่วน นะคะ แต่มันก็ ไม่ใช่ทั้งหมด <coughs> บางคนพ่อแม่สอนให้ดีมันก็ไม่ดี แต่ก็ส่วนน้อยมีบ้างแหละ ส่วนน้อย แต่ เริ่มง่วงแล้ววันนี้ แต่ว่า ถ้าส่วนมากถ้าเด็กจะเสียคนก็เพราะใคร เพราะพ่อแม่ตามใจเขา พ่อแม่รังแกฉัน พ่อแม่ตามใจลูกจนเคยตัวทำให้ลูกไม่กลัวอะไร เอาแต่ใจ และข่มเหงพ่อแม่ พ่อแม่ต้องฟังฉัน เพราะฉันคือลูก แบบนี้ก็มีค่ะ ทีนี้มาถึงประเด็นแม่ของศิลปิน นะคะ หรือนักร้องกะเลกะลาดก็ว่ากันไป การที่เขาไปจัดแจง เรื่องสคริปต์โน่นนี่นั่นเนี่ย อันนี้แม่ก็เพิ่งรู้นะคะ ไปดูช่องลูกบ่าวอุ๋ยมา อันนี้ก็มีเหตุผลแสดงว่ามันก็ต้องมีหลักฐาน ข่าววงในเว้ยเขาส่งมาแม่ก็มาขยี้ต่อนะคะ อันนี้ก็มันไม่ได้เป็นผลดีต่อ ตรงนั้นอยู่แล้ว ความน้อยเนื้อต่ำใจศิลปินในวง คุณเป็นแม่ของน้องอีกคนหนึ่ง คุณมีสิทธิ์อะไรมาสั่งให้ นางเอกพระเอกหรือคนอื่นเขาต้องทำตามคำสั่งคุณหรือ อันนี้ก็ไม่ถูกต้องค่ะ นี่ก็เป็นเสียงสะท้อนนะคะ เชื่อว่าเรื่องนี้แม่ก็คิดว่าผู้บริหารต้องรู้แล้วนับจากที่อามาเดี่ยวโพสต์น่าจะเป็นเรื่องเดียวกัน แต่ทีนี้ก็แต่อามาเดี่ยวเขาไม่ได้เจาะไปที่แม่ไง เขาไม่ได้เจาะไปที่แม่ขอไปค่ะว่าไป <laughs> เอาไปแล้วบัดนี้เว้าจนง่วง คนอื่นพูดแล้วมีแต่สดชื่นแม่หญิงเว้าให้ง่วงเดี๋ยวบัดนี้นะ ขออภัยเด้อจ้า นะคะ แล้วก็ มัน ทำให้ลูก เป็นคน ซึมซับพฤติกรรม จากเราที่เป็นพ่อแม่ ถามว่าเหมือนแม่หญิงนี่แม่หญิงมีความอิจฉาไหมแม่หญิงมีนะ มี แต่ก่อนอะเยอะมาก อิจฉาคนโน้นอิจฉาคนนี้ถามว่าตอนนี้ก็อิจฉาไหมอิจฉาเดี๋ยวแป๊บเดียวคน แต่ว่า เราก็พยายามสะกดตัวเองไม่ให้ไปอิจฉาคนอื่นให้มาก เมื่อไหร่ที่เราอิจฉาคนอื่นเราก็จะทำลายคนอื่นมาก เช่นกันลูกจำไว้นะ ความอิจฉาเป็นเชื้อโรคที่ร้ายแรงที่สุด มันจะทำลายทุกอย่าง น่ากลัว แล้วมันก็จะมีพลังงานบางอย่างด้วย เว้าไปแล้วก็คือแบบว่าพลังลบ ความอิจฉาคือพลังลบ ความเมตตาคือพลังบวก อันนี้พูดแบบในหลักพุทธศาสนา นะคะ แล้วก็ ประเด็นแม่แคมปิ้นเนี่ย เป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์สำหรับแม่หญิงนะ เพราะแม่หญิงไม่เคยคิดว่าแม่เขาเป็นคนไม่ดี แม่ว่าแม่ของมันดีมาก แต่เพิ่งมารู้ความจริงวันนี้ โอ้ย สั่งเจ้าของเด้คือหาวสั่งหาวว่าสั่งเจ้าของฮักเจ้าของ นะคะ เพราะว่า แกแทนที่จะอยู่เหมาะๆแมะๆ แต่เสือกแสดงกล้ามดาบ ไม่มีผลงานอะไร แค่เด้าสยดสยองก็ว่าลูกเจ้าของเก่งลูกเจ้าของดัง แม่จะสรุปให้นะ อีดากดำเด้าจน เวทีพัง เด้าจนคนสั่ง เด้าจนเขาบ่อยากเบิง นี่คือจุดบอดนะคะ เพราะแม่พูดแล้วว่า เขา วงชื่ออะไรลำเพลินหมอลำมู เขาก็อยากไปเบิงความสวยงาม วัฒนธรรมอีสานบ้านเฮาแม่เคยพูดในคลิปที่ผ่านมา แม่ว่าคอยดูถ้าเป็นแบบนี้จบจบจริงๆ คนบ่เบิงเลย เมื่อคืนคนไม่ถึง500มั้งเมื่อคืน มันก็ต้องมาดูว่า ผู้บริหาร ต้องดูแล้วว่ามันเกิดจากอะไร แต่เท่าที่แม่วิเคราะห์ คุณคือหมอลำมู คุณไม่ได้มาแนวหมอลำซิ่ง และก็สำคัญ ความสามัคคีในองค์กร ในวง คือหน้าตาของวงนะ ความสามัคคีคือหน้าตาของวง ข้อนี้ จะก้าวข้ามไม่ได้เลย เพราะคนมาเบิงหมอลำเขาอยากเห็นว่าฮักกันสามัคคีกันบ่แม่นว่ามาแนะกะแนะกะแหนมาแสะกันแบบนี้ มันไม่สวยงามเลย คนในวงต้องมาด่ากัน FC กับไปด่าช่องนั่นไปด่าช่องนี่ไปยกย่องอีดากดำจังสั้นไปยกย่องอีดำดากดำจังซี่ แล้วก็ไปว่าให้สำนึกบุญคุณ คือมันเป็น ไม่สวยงามแล้ว คนก็บ่อยากเบิ่งและอีกอย่าง ไปเชียร์ สนับสนุนกะคือว่าล่ะ สนับสนุน ก็แอบสนับสนุนอีกบ่กล้าเปิดหน้า เอาลูกโซเฟียมาเป็นตัวล่ออีก ตอนนั้นน่ะ มันก็พังอีก ตรงๆไปเลย คือสิว่า สิเสียอีดากดำสิปั้นมันก็ปั้นไป บ่เสียมันก็ให้มันออก หรือไม่ให้ออกก็มันอยู่ข้างหลังไป ให้คนที่ FC มักคนที่ไม่มีดราม่าคนที่ไม่มีกระแสลบ เหมือนคุณก้อยเนี่ยเขาก็ไม่มีกระแสลบ คุณหมิวก็มีกระแสบวกเช่นเดียวกัน นะคะ หลายๆคน มีคนเดียวที่มีปัญหาคืออีแคมปิ้ง มันมีปัญหาไม่พอแม่มันเสือกแสดงกล้ามดากอีกโหจบเลยทีนี้ แต่รู้สึกองค์กรก็ยังไม่พูดถึงแม่มันนะ แต่เหมือนช่องบาอุยเนี่ยมันพูดแล้ว ว่าแม่ศิลปินก็น่าจะเป็นแม่อีดากดำเพราะมันมีปัญหาอยู่คนเดียว เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็แม่สรุปให้นะคะ เด้าจนเวทีพังค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องค่ะโอเคเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์สดนะคะสวัสดีค่ะ